สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับแอป truewallet นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปซื้อนะครับ ตั๋วหนัง major นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ราคาปกติเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะ เอ่อ อันนี้ก็ เอาใจเอ่อ คอหนังหน่อยนะครับ ก็นะครับเข้ามาแอป truewallet นะครับ ก็อื่นเนี่ยให้เรามีเงินอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เข้ามาเลยฮะ อ่านะครับ อ่านะครับ อ่า ผมขอบอกวิธีนำเงินเข้า wallet ก่อนเนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่ จะสมัครนะครับ ก็โหลด wallet มานะครับ wallet by True เนี่ยครับ ทาง Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ อันนั้นก็สามารถกดเติมเงินได้ครับ เงินเนี่ยเราสามารถเติมเงินเนี่ยช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือที่เซเว่นนะครับ ง่ายมากครับ ก็เดินไปหาพนักงานครับ แล้วก็บอกว่าเติมเงินเข้า wallet นะฮะ อ่าครับ เนี่ยครับเขาจะมีวิธีการเติมให้นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคครับ หรือว่านะครับ เราจะเติมผ่านทางธนาคารก็ได้นะครับ ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ผูกแล้วกันนะครับ อ่ะ ง่ายครับ หรือว่าจะเติมตู้บุญเติมก็ได้ครับ มีเหมือนกันนะครับ ก็ตู้บุญเติมก็เติมถูกกว่าได้นะครับ โอเคครับ มาถึง วิธี ซื้อนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้ให้เจออันนี้ครับ อ่า อันนี้ครับ อ่า ที่เขียนว่าสิทธิ์พิเศษดีๆเพื่อคุณนะครับ อันนี้ฮะ กดไปเลยครับ อ่า ก็แอป Wallet เนี่ย เราสามารถนะครับ นำเงินเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์เรานั่นเองครับ ก็นะครับ อันที่สองเนี่ย เขาจะให้ทำแบบสอบถามเนี่ยครับ เราก็ได้เงินเพิ่มนะครับดูอันแรกก่อนเนี่ยครับ มาซื้อก่อนนะครับ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ กดซื้อเลยนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ จะเห็นว่ามันมีของหลายอย่างเลยนะครับ แต่ที่มันน่าสนใจจริงๆก็คือตั๋ว major เนี่ยแหละครับ ก็กดซื้อเลยครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆอ่านข้อเสนอสักเล็กน้อยก็ได้นะครับ รายละเอียดกับเงื่อนไขตรงนี้ฮะ ก็นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับ ว่า จากสองร้อยนะครับ จากสองร้อยยี่สิบเนี่ยครับ เอ่อ สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยนะครับ ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับ ถ้าใช้ซื้อผ่าน True Wallet นะครับ ก็นะครับหนึ่ง หนึ่งผู้ใช้ Wallet เนี่ยครับ หรือว่าหนึ่งคนเนี่ยจะซื้อได้สูงสุดนะครับสองใบเท่านั้นเนี่ยครับ โอเคนะฮะ ก็มีข้อติดต่อนะครับ เงื่อนไขเนี่ยนะครับ หนึ่งรหัสก็ชมได้หนึ่งที่นะครับ ชมได้แค่สองมิติเท่านั้นนะครับ สามมิติชมไม่ได้นะครับ ก็โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราเลื่อนมา อ่า เราเลื่อนมาครับ ลงด้านล่างนะครับ กดคำว่ารับสิทธิ์เนี่ยสีส้มเนี่ย อันนี้เนี่ย กดไปเลยครับ อ่า จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาให้ใช้ให้เข้าระบบของเรานะครับ ก็ให้เข้าระบบไปเลยครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ เลือกได้ว่าจะเข้าใช้รหัส เอ่ออีเมลเข้าหรือว่าจะใช้เบอร์มือถือเข้าก็ได้ก็กดตรงนี้กับตรงนี้นะครับอ่าผมจะใช้อีเมลเข้าแล้วกันนะฮะ อ่านะครับ ผมก็ ต่ออีเมลครบแล้วนะครับ ถูกต้องนะกดดำเนินการต่อครับ อ่าครับจากนั้นนะครับเขาจะให้ ใส่รหัส โอ ที พี นะครับ รหัส โอ ที พี เนี่ยนะฮะจะส่งมาในข้อความของเรานั่นเอง อ่านะครับนำรหัส โอ ที พี นะครับมากรอกด้านล่างนะครับ ครับจากนั้นนะครับกรอกเสร็จเลื่อนลงมาด้านล่างครับ กดคำว่ายืนยันการจ่ายครับ หรือว่าจะยกเลิกก็ได้นะในกรณีที่เราไม่อยากได้นะครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอนะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยครับข้อความก็จะเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ กลับสู่ร้านค้าก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กดโค้ดไปครับ นะครับ หากเราต้องการดูนะครับ ให้เขาเข้ามาที่นะครับคำว่า history นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้า history ครับ อ่านะครับ เราสามารถนะครับ เพื่อดูรหัสหนังได้นะครับ อ่านะครับ ผมจะกดให้ดูนะครับ อ่านะครับ กดมาก็จะเจอหน้านี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับโค้ดด้านล่างนะครับก็นำไปกรอกได้เลยครับ หรือว่าไปให้พนักงานก็ได้นะครับ ให้เขานะครับ ให้เขาทำให้ก็ได้ครับ ง่ายๆครับ อ่า แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ หนังนับ major ในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้นะครับ สองใบต่อหนึ่งผู้ใช้ wallet นะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้สมัครเลยนะครับว่าอ่า wallet เนี่ยนะเขาให้สมัครฟรีนั่นเองนะครับ ก็สมัครได้เลยนะฮะ ก็ลืมบอกนะครับว่าสิทธิ์เนี้ยนะสามารถใช้ได้เอ่อน่าจะเดือนมีนาคมนะครับ เดือนปีหกสิบนะครับ สามสิบ มีนาคม สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เพื่อนๆลองไปอ่านอีกทีได้นะครับ ก็เป็นปีหน้านะครับ ดูได้อีกยาวครับหนังนะฮะ ก็ถ้าใครมีหลายบัญชีเนี่ยก็สามารถซื้อได้เยอะนะ โอเคนะครับ ตรงนี้อัปเดตยอดเงินครับ เลื่อนลงมาเงินมันก็จะหายไปแล้วนั่นเองครับ อ่านี่ครับ ก็จะขึ้นว่าซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย พอเพื่อนๆเข้าและหาไม่เจอมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ตัว wallet เนี่ยเขาก็มี กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับทำแบบสอบถามก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ ตอนแรกตอนเย็นยังเข้ามาเจออยู่เลยน่าจะหมดไปแล้วนะฮะ โอเคครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแอปหลายๆแอปนะครับที่สามารถนำเงินเข้า wallet ได้นะครับ อ่านะครับยกตัวอย่างเช่นแอปนี้นะครับเป็นแอป App Pocket นะครับเพื่อนๆที่เคยเล่นแล้วก็น่าจะ รู้แล้วนะครับว่านะครับเขาจะส่งเป็นเงินเข้า True Wallet นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าเนี่ยครับ ก็นะครับก็สะสมเป็นแต้มนั่นเองนะฮะ ก็นะครับแต้มเนี่ยครับหนึ่งร้อยหกสิบแต้มก็จะได้เป็นยี่สิบ wallet นะครับเก้าร้อยห้าสิบ wallet เนี่ยครับสองพันแปดก็ได้สองร้อยนะครับตามลำดับมาเลยครับ อ่าหนึ่งหมื่นก็ได้หนึ่งพันนั่นเองนะครับ ก็นะครับผมมีอยู่ ก็จะมีประมาณหนึ่งหนึ่งพันนะครับห้าร้อยนะครับแลกได้นะฮะ สำหรับวิธีสะสมเนี่ย เพื่อนๆเข้ามานะครับโหลดแอปนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นนะครับอยากจะหาเงินเข้า wallet ก็มาโหลดแอปนี้แล้วก็ไปติดตั้งใช้งานได้นะครับวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเข้ามานะครับโหลดแอปนี้ก็จะได้ไปนะครับอย่างที่ผมบอกนั่นเองนะฮะก็จะได้ไปแล้วนะครับหรือว่าจะดูวิดีโอตรงนี้ก็ได้นะครับจะได้แต้มเพิ่มนะครับสำคัญนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ฟันเฟืองด้านบนนะฮะ กดเปิดตรงนี้ไหมครับอ่านะครับเวลาเราล็อกหน้าจอเนี่ยครับ เพื่อนๆจะได้ point เพิ่มนั่นเองนะฮะ อ่านะฮะ ก็นะครับล็อกหน้าจอแล้วจะได้นั่นเองนะครับ ช่องทางต่อไปนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับแนะนำเพื่อนๆมาร่วมใช้งานได้นะครับหรือว่านะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือนะครับ กดตรงนี้ครับข่าวสารจาก Pocket นะครับเขาจะมีเกมหรือว่ากิจกรรมให้เล่นบ่อยมากนะครับก็จะได้แต้มเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ อ่ามาถึงหลักฐานที่ผมเคยได้รับรางวัลนะครับให้กดตรงนี้นะครับของเรานะฮะ อ่าไม่ใช่นะกดผิดนะกดตรงนี้นะครับดูใบเนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยครับเขาก็จะขึ้นว่าเราเคยแลกไว้นะครับผมก็เคยแลกไว้นะครับ อ่านะครับจะเห็นว่าหนึ่งพันตลอดเลยเพราะว่าหนึ่งพันเนี่ยมันใช้แอมถูกที่สุดนะครับมันมีส่วนลดเยอะนะครับ โอเคนะครับ อ่านี่คือประวัติ คร่าวๆนะฮะ เนี่ย โอเคครับ อ่านะครับ ก็เนี่ยครับเป็นแอปที่นะครับหาเงินเข้าได้นะครับเราสามารถนำเงินนะครับใน wallet เนี่ยนอกจากจะซื้อของ อ่านอกจากจะซื้อ ตั๋ว Major แล้วเนี่ยยังสามารถซื้ออย่างอื่นได้ด้วยนะฮะยังสามารถซื้ออย่างอื่นด้วยได้นั่นเองนะครับเช่นนะฮะ อ่านะครับเติมเงิน True Money นะครับจะได้โบนัสโทรฟรีเพิ่มนะครับ หรือว่าซื้อบัตร True Money นะครับในแอปได้เลยนะครับถ้าเรามีเงินในแอปแล้วนะครับ ซื้อบัตร Air Free นะครับ ซื้อสติ๊กเกอร์ ไลน์นะครับ เติมไอเทมนะครับ Facebook นะครับเติมเงินเข้า Facebook นั่นเองนะครับ ซื้อ Stream Wallet นะครับ หรือว่า ชำระอื่นนะครับ อ่านะครับนอกจากนี้นะครับ wallet เนี่ย เราสามารถใช้ wallet นะครับ ซื้อของในเซเว่นได้แล้วนะครับ ซื้อยังไงครับอ่าตอนแรกตอนนี้นะครับ เห็นบอกว่ามีสิทธิ์เฉพาะ ลูกค้าใหม่ wallet เนี่ยเหมือนจะได้เงินเข้า wallet ฟรีหรือเปล่าครับ ในกรณีที่จ่ายเซเว่นครั้งแรกนะฮะ น่าจะใช่นะครับ ผมก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วนะครับ ลองมาอ่านกันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ wallet ก็ยัง นอกจากนี้นะครับ wallet ก็ยังเอ่อสามารถนะครับซื้อของในเซเว่นได้นะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการที่จะใช้ wallet เนี่ยมันก็สะดวกดีนะครับ เราก็ไม่ต้องนำเงินไปนั่นเองก็มีโทรศัพท์เนี่ยต้องมีเน็ตด้วยนะครับ ในการจ่ายเงินนะฮะ ก็นะตอนนี้เหมือนมีโปรโมชั่น น่าจะมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเมื่อก่อนมันมีนะครับรอบหนึ่งนะก็วิธีการชำระใช่ไหมครับก็นะครับ อ่าเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อบัตร ดูหนังอย่างเดียวก็ ก็มีแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมเฉยๆนะครับ เนี่ยครับเข้าตรงนี้นะครับ เราก็ยื่นอันนี้ครับบาร์โค้ดให้พนักงานสแกนนะครับ แล้วก็บอกเขาว่า จ่ายเงินนะครับด้วย True Wallet นั่นเองนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าใจบางคนนะก็บอกว่า ให้กดที่ Mobile Payment นะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ บางคนเขายังไม่เคยใช้นะส่วนคนที่เขาใช้แล้วก็โอเคครับแป๊บเดียวสะดวกมากครับ ไม่ต้องทอนเงินด้วยนะฮะ อ่าเนี่ยง่ายๆนะครับ เป็นช่องทางนะครับ ของ การใช้ wallet นั่นเองก็สะดวกดีครับ ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ เนี่ยฮะเป็นกิจกรรมอะไรของเขาเนี่ยครับ เพื่อนๆเข้าโหลดมาปุ๊บเนี่ยก็กดเล่นเกมได้เลยครับนะครับ มันก็เป็นกิจกรรมนะครับ ของอะไรซานต้าหรือเปล่าวันคริสต์มาสนะครับ ก็ให้เข้าไปมันจะเล่นได้สามครั้งนะครับ ก็โชคดีเนี่ย อาจจะได้หลักร้อยนะครับหลักร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะได้ห้าบาทสิบบาทนะครับสามรอบนี่อย่างต่ำน่าจะได้สิบบาทนะครับน่าต้องได้นะฮะ เพราะว่าเขาแจกนะครับแจกเก้าล้านเลยเนี่ยนะฮะ โอเคครับ เนี่ยครับผมเห็นมันมีของหลายอย่างเลยนะ wallet เนี่ยนะครับ เมื่อกี้มันไม่ใช่มีแค่หนังอย่างเดียวนะ อันนี้ครับมันเป็น เพื่อนๆเนี่ย อยู่ในเมืองหน่อยนะครับ มันก็จะมีร้านร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะฮะ เนี่ยครับก็นะครับเข้าไปใช้งานได้นะเช่นนะครับเมโซนะฮะ ให้สะสมสแตมป์หรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะ อ่านะครับ ใช้งานนะครับติดสแตมป์หรือเปล่านะครับ อ่าให้ให้กดตรงนี้ใช่ป่ะผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอ๋อถ้าสะสมครบสิบสแตมป์เนี่ย จะได้ ส่วนลดสามสิบบาทนะครับต่อหนึ่งใบเสร็จ อ่าเนี่ยครับกดตรงนี้ได้นะสแตมป์เนี่ยเหมือนจะให้สแกนให้พนักงานสแกนโค้ดนะฮะ ลองไปใช้งานกันดูครับ นะโฮมก็อันเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นประวัติ อ่านะครับก็มีหลายอย่างนะครับ เมื่อกี้เห็นมันมีของหลายอย่างเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็มีตั๋ว Major เนี่ยนะอันนี้เห็นก็คงถ้าใครใช้เนี่ยมันอันนี้เนี่ยครับ นะครับอ่า วี อาร์ เนี่ยครับอ่านี่เป็น วี อาร์ box หรือเปล่าเนี่ย มันจากปกติเนี่ยมันหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยมันเหลือร้อยเก้าสิบเนี่ย อืมแปลกใจเหมือนกันครับมันลดหนักมากเลยนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้องมีการส่ง อี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ หรือว่าลงทะเบียนนะครับ เสียเงินเพิ่มนะครับ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาท โอเค มันลดมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้มันก็น่าสนใจอีกอันนึงนะครับเนี่ย ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเคมากนะนี่ฮะ ก็เพื่อนๆลองมาใช้งานดูนะครับ อย่างที่บอกเนี่ย โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับที่นั่งฟังจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ได้นะ อย่าลืมกด Subscribe แนวไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีเพจ Facebook นะครับของ Indie Channel แล้วอย่าลืมไปกดถูกใจนะครับ ร่วมสนุกกิจกรรมกันหลายอย่างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ